บูชิบูชิสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับ newzkung ครับ
ครับเอานะครับกลับมาพบกับผม gibpuri จังนะครับในเกม Minecraft Eve
โอเค ตอนนี้ก็เป็น
ครับโอเค
นะก็เป็นห้อง save ที่ตัดจบไปเมื่อกี้ part ที่แล้วนะครับ ก็ต่อเลยแล้วกันนะ
โอเคครับ
ตอนนี้ก็ กินหน่อย งับไปละ <laughs> โอเคขึ้นบันไดไป อุ้ย นำเลยครับ
อะไรอ้าว
<laughs> มันดูน่ากลัวจังเลยแดงๆนี่คืออะไร
เนี่ยไม่มีเพจอะไรด้วย
อุ้ยวันเดอ อ้าว
แล้ว
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยอ้าว
เฮ้ยเสียงอะไรอะ
What the mini story of Eve ต่อเป็นเรื่อง เป็นเนื้อเรื่องเล็กๆน้อยๆเพิ่มเติมนะครับผมว่าจะสนุกนะ <laughs> สนุกเหรอเดี๋ยวเก็บของก่อนแล้วกัน <laughs> ผมรู้สึกไม่ไว้ใจกับด่านนี้เท่าไหร่
ตายแน่เลยอะ
เสียงอะไรวะ
เออมันมีซาวแปลกๆด้วย
พร้อมไหมครับคุณ
ครับผม
ibpuri ไปเลย แล้ว
เข้ามาเลยคุณ
ว้า What the hell ไปก็ไปอ้าวคุณกิฟ อ้าว What the keeper ช่วยด้วย
มีกี่ว่า
เรามาช่วยด้วยจะตายแล้วจะตายแล้ว No มันคืออะไร
อ๋อ ไม่สามารถกลับคอมไปอีกได้
จริงอ่ะ
ถ้าตายแล้วก็ตายเลย
ไงงั้นล่ะ
นอกจากจะวางเพจ ได้นะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเข้ามาหาเขาเลยขอร้องอ่ะ
ไม่สามารถกลับไปได้แล้วครับผม
ไม่ <laughs> ช่วยด้วยโอ้ ห้องต่อไปมันคืออะไรมันมีลาวาด้วยอ่ะมันมีลาวาด้วยคืออะไรอ่ะ อุ้ย ผมว่าผมกลับไปไม่ได้ <laughs> ผมว่าผม
เดี๋ยวคงต้องตายกันมาแล้วเขาว่า
คือเหมือนคุณกิฟเข้าไปห้องเมื่อกี้นี้แล้วมันมี creeper ระเบิดตุ้มแล้วก็ลาวาไหลมาเทมาว้าตาย
สวย ว่ายในลาวานะคะ
<laughs> แย่เหลือเกิน
อยากรู้เหมือนกันว่ามีอะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
ถัดไป
เซ็งโบยโอ้ยแหลกแหลก
เหมือนเป็นฝันร้ายใช่ไหมแล้วก็ต้องมาตื่นที่ห้องนี้ใหม่อีกรอบ
อืมฮึอ๋อใช่ใช่ใช่เหมือนฝันร้ายใช่ใช่
ฝันร้ายของอีวิ่งวิ่งวิ่งปิดประตูปิดประตูปิดประตูไปเรื่อยๆเหยียบเหยียบแล้วมันก็ไม่ไปไม่ได้อีกแล้วอ่ะ
อืมจริงด้วย โหทุบพื้นเลยครับ <laughs> อย่าดีกว่าโอเคตามเรื่องราวต่อแล้วกันนะ
อันนี้มีส่อง
ห้องนี้ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นห้องที่เปิดไม่ได้นะครับต้องไปหาเปิดแต่อีกฝั่งหนึ่งนะ ตรงนี้ผมจำได้อยู่ซึ่งคุณกิฟจะเข้าไปไหมไปไหม
ไม่รู้อันนี้คุณเข้าไปเลยเขายืนดู
คือผมรู้สึกว่าถ้าเข้าไปตรงนี้แล้วมันจะไม่มีทางออกไปได้ คือถ้าเกิดผมเข้าไปแล้วคุณกิฟจะตามมาไม่ได้
อ๋อนะเข้าพร้อมกันก็ได้หนึ่ง
อ่ะหนึ่งสองสามไป นั่นสวัสดีนะเราเอง ฮัลโหล
เราต้องรูปไหนอะ
มันจะให้เรากดปุ่มใช่ไหม
รูปกลางหรือเปล่า
อันนี้ไม่รู้แล้วแต่ไงก็ได้ ผมไม่ค่อยชัวร์มันจะเป็นไปตามที่อ้าว ใช่เว้ย
ใช่เลยฮะ
กำลังคิดอยู่จะเป็นไปตามที่ในเกมอีฟหรือเปล่าตรงกลางอะใช่
โอ้
ฆ่ามันซะ
เขาทำเหมือนเหมือนกันนะเนี่ย
ใช้ได้เลยครับ อ่ะไป
มีกระทั่งฝันร้ายให้ด้วยนะตอนแรกนึกว่าเขาจะข้ามฝันร้ายไปซะแล้ว
นั่นสิ โอเค
ไปไปไป
แถวนี้ไม่มีรูปเลยเว้ยมีเตียงอยู่เตียงหนึ่งของที่เมื่อกี้เราเก็บไว้
ไป
เอากลับมาก่อน
ชึบ ฟึบฟึบฟึบ
อ่าฮะ มี redstone ด้วยเหรอ <laughs> What the คืออะไร redstone repeater มาจากไหน
เยอะ
โอเคช่างมัน
โอ้โหนอนไม่ได้ไปกันต่อเลย
ไปต่อนะครับครั้งนี้
สรุปเมื่อกี้เราเข้าไปเพื่ออะไรอ่ะ
นั่นสิ
ตกใจ
ถ้าตามเนื้อเรื่องมันจะมีอะไรให้อ่านนะครับซึ่งอันนี้ไม่มีเนื้อเรื่องเพราะฉะนั้นก็ไม่มีอะไรให้อ่าน ตรงนี้
แล้วนี่หัว creeper ไปทำอะไรอ่ะ
มีสวิตช์ด้วย สวิตช์นี้กดไหม
ลองดูก็ได้นะ
กดประตูไหม โอ้ประตูเปิดไว้
อ๋อแค่ เหมือนแค่ประตูเปิดอย่างเดียว
ทางนี้มีเขียนว่า Abyss of the Deep Realm of the Deep แล้วก็ Picture of the Deep คำถามก็คือ ไอ้รูปปลาขนาดใหญ่ที่พื้นที่เห็นในห้อง ศิลปห้องแกลเลอรี่คือมีชื่อว่าอะไร จำได้เปล่า
จำไม่ได้อ่ะ ปิดปะ
ผมจำได้อยู่แต่เดี๋ยวผมว่ามันมีคำใบ้อยู่ตรงนี้ปะ มา ถ้าเราไม่ผิดนะตรงนี้จะมีคำใบ้อยู่ นี่ หนังสือเล่มนี้
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
โอเคอ่าน
อ๋อ
หัวข้อ มันเขียนว่าหัวข้อที่อยู่บนพื้นของแกลเลอรี่โกเทน่าคืออะไรกันแน่ รูปภาพปลา ใช่ไหมล่ะคุณเห็นหรือเปล่าอิฟแกลลี่พูดว่างั้น ฉันคิดว่ามันเป็นบางอย่างจากที่ลึกลงไปนะ something of the deep นะ อ่าฮะแล้วเปลี่ยนหน้าโอเค มันคืออะไรกันแน่เป็น abyss เลียมหรือว่า picture กันแน่ ไม่ได้ช่วยอะไรเลย
อ้าว
<laughs> คือผมรู้คำตอบแล้วแหละแต่ผมจะมาตามเนื้อเรื่องแล้วกันนะครับ ก็คำตอบมันก็คือ Abyss of the Deep นะอันนี้อันแรก กดเลยไหมหรือจะลองกดปุ่มอื่นกันให้คุณกิฟเลือกเลย
เอ๊ะ
ออกห่างออกห่าง
อ่า แต่รู้ว่าอันแรกคือถูกใช่ไหมเขาลอง
ใช่
อ๋อ มัวไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็คือเหมือนเปิดไม่ได้
อ่าฮะ ไม่ใช่ว่าเดี๋ยวข้างในจะมีซอมบี้ผมมาอะไรอย่างงี้ป่ะ ไปโอ้ เข้ามา เข้ามาได้เปล่า
แน่ได้แล้ว
โอเคแล้วไงต่อวะ ข้างบนมีแมงมุมด้วยเป็นไหนปะ
เออติด
วันนี้ปุ่มนี่ปุ่มคุณกิฟปุ่มตรงนี้
น้อยตรง ก็คือปุ่มอะไรอ่ะ
ผมว่ากดทีไฟดับอะเชื่อไหม
เอ๊ะ
ช่วยด้วยหยุดนะอย่าฆ่าฉันได้โปรดไม่ อุ้ยนั่น โอ้ my god เอาไงดี มันเปิดได้เหรอครับ
ไงอะ
ไม่รู้ผมไม่รู้
ไง
เอ๊ะ
อ่ะเอ๊ะ
แล้วไงต่อ
ประตูเปิดแล้ว ประตูเปิดแล้วแล้วทำไง
ประตูเปิดแล้วเหรอ
ประตูเปิดแล้วอ่ะ แล้วตายแน่อะ
คือคุณกิฟน่าจะรอดนะผมไม่น่าจะรอด <laughs> อ้าวไม่รอดไป แล้วผมจะรอดไปได้ยังไงผมอยู่ตรงนี้ เดี๋ยว
โอ้เขาทำมาเพื่อตายเลย
ผมหาวิธีแล้วกันนะ ไม่รอดครับไม่รอด
เฮ้ย
ไว้น้ำในลาวาสนุกจังเลย
มันคือห้องอะไรอ่ะ
มันคือห้องที่ตอนถ้าเกิดเราคุยกันอยู่มันจะไฟดับนะครับแล้วก็มีข้อความขึ้น
โอ้อันนี้ไฟไม่ดับแต่ไฟลุก
ใช่ คุณกิ๊ฟอยู่ไหนอ๋อสวัสดี ibpuri อิบอิบ ibpuri อุ้ยตกปู ตกรูอยู่แล้ว
เออ
อ่ะ
อันนี้เนาะ
ห้องเต็มไปด้วยลาวานะครับก็คือตรงนี้มันจะสับสวิตช์ไปแล้วก็จะมีทางอยู่ทางด้านขวานั่นแหละตรงไป
ใช่ปะ เนี่ย
อ้าวนอนได้ด้วยนอนก่อนสิ
เซฟเซฟเซฟ
โอเค ไม่จำเป็นแล้วมั้งของที่เหลือ ช่างเถอะ
นั่นน่ะสิ
ไม่มีดาบด้วย ไป มีอะไรผมมาด้วย
เฮ้ยอะไรอ่ะดินทุบได้ไหมอ่ะหรือยังไม่ได้
ได้ครับได้เป็นทางไปต่อ
อ๋อ
มันดันขึ้นมา โอเคคุณเจอแมรี่ อีกคนหนึ่งที่นี่แล้ว เธอไม่ใช่คุณเจอบางคนที่นี่อีกแล้วเธอชื่อว่าแมรี่
โอ้
อะโอ้เธอเป็นใครอ่ะ
โอ้โห
ฉันต้องการที่จะออกจากที่นี่นะฉันชื่อแมรี่ยินดีที่ได้รู้จักนะจ๊ะแกลลี่และอีฟใช่ไหมล่ะ
โอ้โห สุดยอดอ่ะเก็บแล้วมีคำพูดขึ้นมาด้วย
อ๋อ แมรี่พูดมากจังเลยอ่ะ
แมรี่ dialogue เดิม
อ่าฮะบดบังหน้าจอ โอเค
โอ
มีเตียง้ด้วย นอน
นอนนอน
ให้ผ่านพ้นคืนนี้ไปแล้วกันนะครับ
คลาส
โอ้ยตกใจ
โอ้
ชมพูมาเชียร์โอเคเราผ่านตรงนี้ไปแล้วเราเจอกับ
โอเค
เจอกับแมรี่มาแล้วนะครับ ซึ่งอยู่ไหนวะ
เป็น <laughs> วิญญาณตามติด
วิญญาณตามเราอยู่นะ ไป ไปต่อเลยแล้วกันนะฮัลโหล
โอ้
obsidian ใช่ไหมเนี่ยตรงเนี้ย
จะมี creeper ไหม
ไม่รู้สินะ
ทำแต่ obsidian ขนาดนี้
รู้สึกทางมันง่ายๆไงไม่รู้โอ้ตรงนี้ คุ้นๆนะฉากนี้
โอ้กล้องมีกล้องอยู่ข้างใน
เราจะเอาไงดีเรารู้ว่าต้องไปทางนั้นวิ่ง <laughs> วิ่งไปโดดอึ๊บ
เอ้ยอ้าว
มีอะไรปะ
อ้าว
มันไม่มีอะไรนะอ๋อต้องใส่ต้องเข้าห้องนี้ก่อนนะ
เอ๊ะ
ห้องนี้อุ้ยตกใจหัว วอด เสียงอะไร
โอ้หัวอะไรเนี่ย อ๋อไอ้พวกนี้คงจะแทนตุ๊กตา
ตรงนี้มีสวิตช์ด้วยนะครับ ไม่เหมือนกดสวิตช์ได้นะ ลองสับสิ
เอ๊ะ แสดงว่าพวกเราต้องแยกทางกันแน่เลยอ่ะต้องมีคนหนึงอยู่ฝั่งนี้อีกคนหนึงอยู่ทางนู้นเนาะ
จะใช่เหรอแล้วแต่เล่นคนเดียวทำไง
เนื้อเรื่องอ้าวไม่รู้อ่ะ
นี่ก็สวิตช์อีกอันหนึ่งครับ อุ้ยเสียงบางอย่าง อุ้ย เกิดอะไรขึ้น
เฮ้ยอ้าว
อ้าว
<laughs>
เอ๊ะเดี๋ยว ลองสับสวิตช์กลับสิ เอา
อ๋อ จริงด้วยเราต้องไปฝั่งนู้นนี่คุณขอดินหน่อย
อ๋อสองคนใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวนะ
แยกกันแล้ว
กด
แกลี่บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ถ้าคนเดียวคงต้องเล่นสองรอบแล้วมั้ง no
อ่าฮะ
no ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
ไม่ ibpuri อย่าแยกจากกันไปเลยนะไม่ เดี๋ยวก่อนสิมาดูหน้ากันก่อนได้ไหม ก่อนจากเราไม่ใช่เดินไปเลย โอ้โห ทำกันอย่างนี้ได้เลย ลาก่อย ชิ
เราจะไปเดินทางไปกับแมรี่นะคะ
โอเคเราอยู่คนเดียวแล้วนะครับก็มุดเข้าไปซิว่าข้างในจะเจออะไรต่อไป
มีอะไรไหมเนี่ย
มีน้ำหยดด้วย
โอ้กล่องเยอะมาก
เส้นทางนี้มันโหดร้ายเหลือเกิน มีบันไดด้วย What the ตรงนี้มีช่องว่างสวิตช์ไว้กดสวิตช์ด้วย มีปุ่มด้วยครับ ตรงนี้บันไดเหรอ บันไดไปไหนอ่ะ
เราเจอไข่ด้วยไม่รู้ไข่อะไร
เอ๋ ผมว่า
ทำไมมี creeper ด้วย
ผมเจอใครบางคนแน่ๆเลย 3 2 1สวัสดี
เฮ้ยเจอกันเร็วอย่างนี้เลยเหรอ
ว่าแล้วคือมันอุ้ยตกใจนี่ห้องอะไรเนี่ย มีอะไรปะ
ห้องกล่อง มีไข่
อ่าฮะคือมันทำให้เล่นคนเดียวได้ครับก็เลยมีแบบมีทางแบบมาเชื่อมกัน
อ๋อ
นั้นผมจะกลับไปทางที่เชื่อมกันไม่ได้แล้วกัน <laughs> คุณกิฟแก้ปริศนาเองไหวไหม หรือต้องให้อยู่คุมเชิงด้วย
นี่คุณเข้ามายังไงอ่ะ
เนี่ยตรงเนี้ย บาย คือตอนนี้เป็นจุด warp จุดเปลี่ยนตัวในเกม Ib ครับ
อะไรขอลงมาดูหน่อยสิ
คือตรงนี้เป็น story ของ Ib นะครับ
โอ้
ข้างบนคือ story ของ
อ๋อที่เป็นเขาทำเป็นบันได
ใช่ ข้างล่างเป็น story ของแกลลี่ข้างบน story ของ Ib นะครับ
โอเคอย่างนี้ก็ดีนะคะโอเคค่ะ
ลองแยก เนื้อเรื่องเล่นกันแล้วกันนะ
ผม
คุณกิฟข้างบนเป็นไงบ้างอากาศดีไหม
ทุกคุงจะต้องทำทางให้เขาอ่ะ
แล้วทำยังไง
ทำดึงสวิตช์อะไรสักอย่างเพื่อให้เขาไปต่อได้เขาไปต่อไม่ได้อ่ะ
อันไหนล่ะ
อันไหน
มีอันไหนเป็นเอกลักษณ์มี5ปุ่มอยู่
อันไหนอ่ะ อ๋ออันที่สี่จากทาง ถ้านับ จากซ้ายมือเป็น1 2 3 4
อ่าฮะ โอเค
เย้
อุ้ยมีกล่องด้วย
เดิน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 เย้
มีดอกไม้ดอกหนึ่งแล้วก็ ขันโยกหนึ่งอันนะครับ
ทำไมเขามี creeper ด้วยอ่ะ
ฮะคลิป <laughs> อันนี้ไม่รู้นะ
เขาใส่ creeper เขาวางปุ๊บแล้วมันก็จะคลอดลูกออกมา
คลอดลูก น่ารักอ่ะ อุ้ย มันเป็นสีม่วงจังเลยแถวนี้โลกแห่งสีม่วงบังเกิดแล้ว
โอ้ โอ้
ตอนนี้แกลลี่ก็เดินอยู่ลำพังนะครับได้ยินเสียงอิฟมาจากไกลๆ What the อิฟปุย ผมได้ยินเสียงธนู
เฮ้ยหยุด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 พอหยุดยิงแล้ว <laughs> ยิงไปเยอะเดียว
ยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า
แหม
คือได้ยินเสียงแน่นอนนะคุณกิฟน่าอยู่บนหัวผม
อยู่จ้า ไอห้องนี้มันที่มันทำพื้นแตก
โอ้ที่นี่มัน
น่าจะ เออ อะไรวะ
อุ้ยซาว โอเคข้างล่างเหมือนจะไปไหนไม่ได้เลย <laughs> ต้องหาโอเคตรงนี้อีเวนท์ที่ผม โอเคตรงนี้ห้องนี้เป็นห้องเจ็ดสีมณีเด้ง
โอ้เจ็ดสีมณีเจ็ดแสง
ตรงนี้มีช่องว่างอยู่ซึ่ง อ๋อคือแต่ละช่อง แต่ละสีที่ผมเห็นอยู่นั้นสีทั้ง7สีนี้ก็คือถ้าเกิดเราไปกดสวิตช์แล้วมันจะเด้งขึ้น ถ้าครบ7อันก็จะได้ผ่านตรงนี้ไปใช่ไหมโอเค ต้องหาอีก5สีนะครับ ซึ่งไว้ผมจะพาคุณ ibpuri มาดูแล้วกัน <laughs> ตอนนี้คุณกิฟเป็นไงบ้างข้างบน
ไปต่อไม่ได้อ่ะ
ฮะเจออะไรบ้างอุ้ย ล <laughs> งมาหาทำไมอ่ะ
ไป
เดี๋ยวลงขึ้นไปช่วยแล้วกันนะ
เพราะ มันไป งับ
ibpuri ไปไหน
อ๋ออันนี้เขาโยกสวิตช์ให้แล้ว
อ๋อ
ให้นิวคุงเข้าห้องนี้ต่อเพื่อเขาจะได้ไปต่อได้
แน่ใจเหรอห้องนี้
เขาเหยียบเพจอันหนึ่งที่มันเป็นอันที่อันกลางอ่ะน่าใช่มั้ง
เดี๋ยวนะ
อันนี้คุงนอน save ยังไง
ยัง คือผมรู้สึกว่าผม <laughs> รู้สึกว่ามันไม่ใช่อ่ะ กดปุ่มยังไงนะ ตั้งให้เป็นกลางคืนนะครับผมจำไม่ได้
อ้าวนอนได้อ้าว
อะไรนะ TP
ไม่นอนนะ
time set ใช่ไหม
time set
6,000 บ้าหรือเท่าไหร่
เดี๋ยวเขาขึ้นไปนอนข้างบน
time set เท่าไหร่ครับ 6,000 3,000
เออลองสองอันเลยก็ได้ครับผม
ผมจำไม่ได้
ทำไม่ได้เหมือนกัน
โอ้ลืม slash 3,000ไม่ใช่
เราหก
6,000นะ ไม่ใช่เท่าไหร่วะผมลืมอ่ะ
อ้าว อืม
เอ
100
เอผมจำไม่ได้
10,000
100,000
วัดไหนนี้
กิฟมันเซ็ตเท่าไหร่ผมจำไม่ได้
ยังคง ไตเดินไกลหรือเปล่า
ฮะ
ตายนี่เดินไกลหรือเปล่า
ไม่ก็
เขาว่านอนแล้ว ก็เลย
อ่ะตายก็ตายวะ
อ่าเอ้ยอันเนี้ยแล้วสวิตช์นี่คืออะไรอ่ะ
เอ๊ะนี่คือ 6210 6235 จักริง what year what I born จักริงเกิดปีไหน มันอยู่ข้างบนครับอันนี้ รหัสอยู่ข้างบน
อ๋อ เว้ยแต่เขาเข้าไม่ได้อะมันต้องมี
งั้นผมขึ้นข้างบนก่อนก็ได้
อะไรเปิดประตูไม่ใช่เหรอ เอ้ย
รู้สึกเป็น
นี่ว่า
เหมือนโกงเกมไงไม่รู้ จักกิ้งถ้าผมจำไม่ผิดอยู่ห้องนี้นะ
อ้าวเหรอ
เอ๊ะไม่ใช่โอ้ไม่ใช่ห้องนี้วัดเดอะตกใจ อ๋อผิดห้องผิดห้อง ห้องฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายครับ
ตรงเนี้ยจริงๆคือมันวางหัวกะโหลกใช่ไหมแล้วเขาตีอันนี้ออกแล้วอ่ะ เอ้ยไม่ให้ตีเหยียบอ่ะ
อ๋อ
ตรงนี้จริงๆมันมีเพจอันหนึ่งอ่ะอย่างเงี้ย แล้วเขาก็วางไปแล้วอ่ะ
หืม
เอ้ยไม่ใช่คือเขาเหยียบ แล้วมันก็มีเสียง
อ๋อ
แล้วเพจมันก็เด้งออกมาเมื่อกี้
อ๋องั้น คุณกิฟต้องอาจจะต้องยืนปะไม่น่าใช่นะ
แต่เขาลองยืนดูก็ได้
ผมไปดูข้างล่างนะ ทางไหนวะข้างล่าง จุด save อยู่ตรงนี้อ๋อนี่ไง ข้างล่างนี้ มีหินโผล่มาเงาะคุณกิฟลองออกจากหินนะครับไม่ออกจากจุด เอาใหม่สิกดใหม่ เหมือนจะโอ้ย what the ไปก็ไม่
เราบอส
ว่าเกิดอะไรขึ้นอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยตกใจ
เสียงอะไรเสียงอะไร
อือหือเกือบตายแล้วเนี่ย
ทำไมเยอะ
มันยิงธนู <laughs> รอบด้านเลย
ต้องวิ่งไปอย่างเร็วหรือเปล่าเนี่ย
ฮะ ยังไม่ทันวิ่งเลย
ต้องวิ่งไปอย่างเร็วหรือเปล่าเนี่ย
มันต้องไม่มันไม่แน่ใจอะครับ เดี๋ยวผมขอไปหารหัสก่อนนะคุณกิ๊ฟอยู่ไหนอะ
อ้าว
ฮะ
สีม่วงๆอ่ะเมื่อกี้ยืนอยู่ข้างหลัง
ผมอยู่ข้างบนอะ
newzkung อ่ะ
<laughs> ห้องรหัสห้องนี้เนี่ยน่าจะใช่นะครับตรงนี้ อ๋อตรงนี้มีสวิตช์อ๋อเรามีเอาสวิตช์อันหนึ่งก่อน อ๋อนี่ไงอะไรวะ Heavenly Treat Wally Marvelous Beach ภาพนี้คือภาพอะไร
อ๋อ
อืม แล้วคำใบ้อยู่ไหน อ๋อสีคือตรงนี้โอเค คำใบ้ ห้องนี้ห้องอะไรเอ่ย แล้วห้องนี้คือห้องอะไร คือกดคือเข้ามาจะออกได้ไหมเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ เฮ้ยอ๋อ อ๋อ เอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวนะคุณกิฟไป
นิ้วปุกเหยียบทำไม
เดี๋ยวคุณกิฟคือคุณกิฟเอาแผ่นนี้วางเองใช่ไหม ว่าแล้ว
ใช่ใช่
อย่าสิ ก็งงอยู่ว่า มันตรงนี้ไม่น่าจะมีอะไรนะ
เห็นมัน drop มาเขาก็เลยงงว่ามันให้ไปวางหรือเปล่า
ไม่น่าใช่ <laughs> คุณกิฟไปหาที่อื่นกันนะกัน ตรงเนี้ยผมขอแก้ปริศนาตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับตรงนี้ ที่บอกว่ารูปนี้คือรูปอะไรกันแน่ คุณกิฟว่ารูปอะไร มีอันซ้ายสุดเป็นสวรรค์นะครับอันกลางเป็นกังวลอันขวาเป็นทะเลสาบเอ้ยไม่ใช่ทะเลสาบชายหาด ลองกดสิ
ไปหาดมะ อันนี้เอ๊ะอะไรแวบๆ เฮ้ย เนี่ยอะไรแวบๆอ่ะ
อะไรวะ
แสงอะไรแวบๆอ่ะ
ไม่รู้กัน เกิดอะไรขึ้น อุ้ย what the กดผิดอัน
ขอโทษ
โอ้โดนปักทั้งตัวเลย
แสดงว่าอันแรกน่าจะถูกนะ
ใช่อันแรกถูกแล้วครับแต่ผมไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น บางทีก็จำเนื้อเรื่องไม่ได้นะ
มันเกิดที่ฝั่ง newzkung หรือเปล่าอ่ะ
เดี๋ยวไปลองดูแล้วกันนะ คือคำใบ้ รูปนี้มันควรจะอยู่ห้อง ข้างบนนั่นแหละแต่ผม สับสนนิดหน่อย <laughs> เริ่มงงตัวเองแล้ว ข้างล่างมีอะไรเปลี่ยนปะ
โอ้
ยังไม่มี ห้องต้นไม้ยังไม่เปิด ห้องตรงนี้ปิดอยู่ และตรงนี้ก็ มีรูปจักกลิ้ง เอาไงดีวะ จะกดปุ่มเสียงดวงดูตรงนี้เลยเลยมะดีไหมเนี่ย6 2 3ผมไม่รู้ว่ามันคือรหัสอะไรสิ เพราะรหัสอยู่ข้างบนน่ะ <laughs>
โอ้ โหนี่น่าจะเป็นห้องที่นิวคุงเข้ามา
ห้องนี้เป็นห้องที่มี7สีก็คือต้อง ไปกดสวิตช์7ครั้งครับ นี่ก็สวิตช์อันหนึ่งนะอันที่อยู่ตรงนี้
อ๋อ
สีเหลืองก็โผล่ขึ้นมา ที่เหลือ มันเข้าได้แล้วจริงเหรอ <laughs> ผมไม่ค่อยกล้าเสี่ยงจริงนะเดี๋ยวขอหลับสิเซฟได้ปะไม่ได้ เอาวะ อ่ะจะเป็นยังไงก็ลุยแล้วกัน ตาย
เออ เข้าตัวเต็มไปหมดเลย
เกิดไหน